วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันเสาร์ที่ 6 เมษายน 2567 ครับ ท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยครับ วันนี้มีมาฝากกันถึง 7 คู่นะครับ รวมถึงกิจกรรมดีๆของเหลาร้อยหลาด้วยนะครับ ร่วมทายสกอร์กันเข้ามาระหว่างคู่ของไบรตันนะครับ เจอกับอาร์เซนอล5ทุ่มครึ่งนะครับ คู่นี้จบที่สกอร์เท่าไหร่ทายกันมาได้เลยนะครับ ใครทายถูกครับรับไปเลยครับ 300 บาทนะครับ ไม่มีเงื่อนไขใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ มาร่วมสนุกกันได้นะครับสำหรับ FC ของเรานะครับ ใครที่ยังไม่ได้เป็น FC ของเหลาร้อยหลานะครับ สามารถสอบถามกันมาได้ที่บ้านเขียวของเรานะครับ @100RA นะครับทั้งมีทั้งกิจกรรมดีๆครับรวมถึงบอลเต็งบอลสเต็ปที่เราจัดให้กันแบบจังหนับนะครับ ค่ำคืนนี้ 7 คู่ครับ เริ่มกันตั้งแต่หัวค่ำครับ6โมงครึ่งคริสตัล พาเลซกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับคู่นี้เนี่ย ถือว่าแมนซิตี้จำเป็นต้องมี 3 แต้มนะครับ3ทุ่มตรงครับแอสตันวิลล่าเจอเบรนท์ฟอร์ดครับวูล์ฟแฮมป์ตันเจอเวสต์แฮมฟูแล่มเจอนิวคาสเซิลนะครับลูตันเจอบอร์นมัธเอเวอร์ตันเจอเบิร์นลีย์แล้วก็คู่กิจกรรมของเรา5ทุ่มครึ่งนะครับ ไบรตันเปิดบ้านรับการเยือนของอาร์เซนอลนะครับเพื่อที่จะขึ้นเป็นจ่าฝูงอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเจ้าปืนใหญ่วันนี้ครับจะสมหวังหรือไม่อยู่ที่ไบรตันนะครับถามหรือยังว่าไบรตันจะจัดให้หรือเปล่านะครับ วันนี้ก็ต้องมาดูกันนะครับว่าจะจบยังไงสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่อยากรับทีเด็ด VIP ของเหลาร้อยหลานะครับก็สามารถแอดไลน์สอบถามกันมาได้ที่ Line แอดนะครับ @100RA ครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับแจกให้กันทุกวันครับสำหรับทีเด็ด VIP 1 คู่นะครับแล้วก็สเต็ป1ชุด 3 ตัวนะครับสามารถสอบถามกันมาได้เลยนะครับไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนนะครับคริสตัล พาเลซกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ผลการพบกัน 10 ครั้งหลังเนี่ยคริสตัล พาเลซชนะได้ 1 ครั้งนะครับชนะเนี่ยชนะไปเยือนด้วยนะครับ เสมอกัน 3 ครั้งแล้วก็ทางด้านของแมนซิตี้ครับชนะไปถึง 6 ครั้ง นัดล่าสุดเล่นกันครับบ้านของซิตี้เสมอกันไป 2 ประตูต่อ 2 ครับเซอร์ไพรส์ทีเดียวนะครับในนัดนั้น ก่อนหน้านั้นก็เป็นทางด้านของแมนซิตี้ครับบุกมาเยือนคริสตัล พาเลซชนะไปได้1ประตูต่อ0ครับ ชนะกันทุ่มๆที่สุดเนี่ยก็คือทางด้านของแมนซิตี้เปิดบ้านชนะไปถึง4ประตูต่อ0นะครับช่วงหลังเนี่ยก็เป็นทางด้านของคริสตัล พาเลซครับทำเงินได้มากกว่าด้วยนะครับ ผลงาน 6 นัดหลังของคริสตัล พาเลซนะครับในบ้านก็ถือว่ายังแข็งแกร่งอยู่นะครับชนะเบิร์นลีย์นะครับ 3-0 อุ่นเครื่องเนี่ยชนะโบโดกลิมนะครับ 1-0 เกมล่าสุดคริสตัล พาเลซไปเยือนบอร์นมัธครับแพ้ไป1ประตูต่อ0ก่อนหน้านั้นไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์เสมอ1ประตูต่อ1 6 นัดหลังชนะ2เสมอ2แพ้2นะครับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้บ้างนะครับ ยังมีลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอยู่นะครับ ผลงานก็ดูดีทีเดียวนะครับเล่นในบ้าน มา 5 นัดหลังเนี่ยเสมอไป 1 นัดเท่านั้นเองนะครับนัดล่าสุดเนี่ยถล่มแอสตันวิลล่าไปถึง4ประตูต่อ1ก่อนหน้านั้น เตะกับอาร์เซนอลครับเสมอกันไป 0-0 ใน FA ครับก็เข้ารอบไปนะครับไปเจอกับเชลซีรอบ 4 ทีมนะครับ ชนะนิวคาสเซิลไป 2-0 ในแชมเปี้ยนส์ลีกก็เข้ารอบตามระเบียบครับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้6นัดหลังชนะ4เสมอ2ครับยังไม่แพ้ใคร ยิงไม่ได้แค่นัดที่เจออาร์เซนอลเท่านั้นครับที่เหลือยิงได้ทุกนัดนะครับนัดหน้าแมนซิตี้เจอเรอัลมาดริดครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกออกไปเยือนก่อนนะครับหลังจากนั้นเล่นพรีเมียร์ลีกเนี่ยเจอลูตันทาวน์นะครับยังมีโอกาสเก็บ3แต้มอยู่แล้วก็ต้องมารับเรอัลมาดริดนะครับ แล้วก็เล่น FA ครับเจอกับเชลซีครับผู้เล่นวันนี้ทางด้านของเจ้าบ้านขาดตัวหลักไปหลายคนนะครับทางด้านของแมนซิตี้เนี่ยมาเต็มทีมมากกว่าครับขาดแค่คายวอลเกอร์รอเช็คอาการบาดเจ็บเท่านั้นเองตารางคะแนนครับลิเวอร์พูลยังกลับขึ้นนำเป็นจ่าฝูงนะครับหนาวเหน็บอยู่จ่าฝูงทีเดียวนะครับสำหรับหงแดงมี70คะแนนทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่อันดับ3ครับมี67คะแนนถ้าวันนี้ชนะนะครับคะแนนก็จะเท่ากับลิเวอร์พูลเลยนะครับแต่ทางด้านของประตูได้เสียเนี่ยก็ต้องลุ้นกันอีกทีนึงนะครับว่าจะยิงเกิน4ลูกหรือไม่นะครับคริสตัล พาเลซอยู่อันดับที่14ครับมี30คะแนนแต่ก็ยังไม่อยู่รอดปลอดภัยครับเพราะว่าทางด้านของลูตันทาวน์นะครับขยับขึ้นมาอยู่ที่22คะแนนครับห่างกับทางด้านของคริสตัล พาเลซอยู่8คะแนนแล้วเหลืออีกแค่ 8-9 นัดเท่านั้นคู่นี้ราคาที่เปิดมาเป็นแมนซิตี้ครับเปิดต่อมาที่ลูกครึ่งนะครับน้ำลบ10น้ำเยอะกว่าทางด้านของฝั่งคริสตัล พาเลซนะครับ 0.97 คริสตัล พาเลซอยู่ที่ 0.94 ครับราคารองลูกควบลูกครึ่งเนี่ยน้ำไม่ถึงบวก10นะครับสกอร์สูงอยู่ที่2ลูกครึ่งควบ3น้ำเกือบลบ10เท่านั้นเองคู่นี้อาจจะมีแค่2ประตูนะครับไม่รู้ว่าจะออกฝั่งไหนด้วยนะครับแต่ราคานี้เหลาร้อยหลาก็ยังมองว่าแมนซิตี้ครับลุ้นเม็ด2ดีกว่าครับช่วงนี้เกมรุกเนี่ยดุดันเหลือเกินครับให้ต่อที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับราคาลูกครึ่งครับน้ำลบ10สวยๆครับไปต่อกันที่คู่ที่2ครับแอสตันวิลล่ากับทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดนะครับคู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดบ้านของเบรนท์ฟอร์ดมีใบแดงกันทั้ง2ฝั่งนะครับแล้วก็เป็นทางด้านของแอสตันวิลล่าเอาชนะไปได้2ประตูต่อ1 10นัดหลังเจอกันครับแอสตันวิลล่าชนะไปได้แค่2นัดเสมอกันถึง5นัดนะครับทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดชนะได้3นัดที่ชนะเนี่ยชนะในบ้านทั้งนั้นเลยนะครับสำหรับเบรนท์ฟอร์ดมาเยือนแอสตันวิลล่ายังไม่เคยชนะนะครับส่วนมากก็จบเสมอทั้งนั้นเลยนะครับเล่นในบ้านของแอสตันวิลล่า5นัด4นัดหลังเนี่ย5นัดชนะนัดเดียวนะครับ4นัดเนี่ยเสมอในบ้านของแอสตันวิลล่าเลยนะครับสำหรับทางด้านของเบรนท์ฟอร์ด ผลงานของแอสตันวิลล่าครับนัดล่าสุดไปเยือนแมนซิตี้โดนถล่มมานะครับ 4-1 เรียกว่าสู้ไม่ได้เลยครับคนละชั้นกันเลยก่อนหน้านั้นเนี่ยฟอร์มดีครับเอาชนะวูฟในบ้าน 2-0 ในบ้านเตะยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ก็เอาชนะอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมไปได้ถึง4-0ก็ยังเข้ารอบมีลุ้นถ้วยยุโรปอยู่นะครับสำหรับแอสตันวิลล่า6นัดหลังชนะ2เสมอ2แพ้ไป2นัดนะครับมาดูทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดกันบ้างครับ ผลงานยังไม่ค่อยต่อเนื่องครับยังเก็บชัยชนะไม่ได้ใน6นัดหลังครับเต็มที่ก็เสมอครับเสมอมา2นัดติดแล้วนะครับนัดล่าสุดเสมอกับไบรตันนะครับในบ้าน 0-0 เสมอแมนยูครับ1-1เกมเยือน3นัดหลังแพ้รวดนะครับแพ้เบิร์นสลีย์ 2-1 แพ้อาร์เซนอล 2-1 แพ้เวสต์แฮม 4-2 6 นัดหลังชนะ ชนะไม่มีนะครับเสมอไป3แพ้ไป3ครับ ผู้เล่นวันนี้ทางด้านของเจ้าบ้านครับยังขาดกามาล่าบูเอนเดียแรมซี่อยู่นะครับ ที่เหลือก็ยังอยู่กันครบเบรนท์ฟอร์ดวันนี้ไม่มีกองหลังอย่างเบนมีอีธานพินนอกครับริโก้เฮนรี่รวมถึงแอรอนลิกฮิกกี้นะครับที่ยังเจ็บอยู่แล้วก็ตัวใน การบัญชาการเกมอย่างนอกาดนะครับยังลงสนามไม่ได้ครับตารางคะแนนแอสตันวิลล่าอยู่อันดับ4ครับมี59คะแนนนะครับ ทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดอยู่อันดับ15ครับมี28คะแนนนะครับ ก็ยังถือว่าไม่ห่างกับโซนตกชั้นมากมายนะครับอย่างลูตันทาวน์เนี่ย6คะแนนเท่านั้นเองนะครับคู่นี้ราคาเปิดมาเป็นทางด้านของสิงห์พยองแอสตันวิลล่าเปิดต่อมาที่ครึ่งควบลูกครับน้ำ-10นะครับเบรนท์ฟอร์ดอยู่ที่น้ำเต็มให้น้ำมาเยอะมากนะครับราคาครึ่งควบลูกของแอสตันวิลล่าเหมือนจะล่อตะเข้เสือตะเข้ยังไงไม่รู้นะครับสกอร์สูงไปนู่นเลยครับ3ลูกควบ3ลูกครึ่งครับไปไกลเลยครับคู่นี้เนี่ยมีสกอร์กันทั้ง2ฝั่งแน่นอนสูงครึ่งแรกก็น่าเล่นนะครับลูกควบลูกครึ่ง น้ำ-10สวยๆเลยครับติดหนวดกุ้งกันไว้สักหน่อยก็ดีนะครับสำหรับคู่นี้ ราคานี้ครับยังเชื่อว่าแอสตันวิลล่าในบ้านครับน่าจะพลิกกลับมาชนะได้นะครับหลังจากที่เกมเยือนนัดล่าสุดในสภาพจิตใจไม่ค่อยจะดีไปแพ้แมนซิตี้มาถึง 4-1 คู่นี้ให้ต่อที่แอสตันวิลล่าครับราคาครึ่งควบลูกครับไปต่อกันอีกหนึ่งคู่นะครับเป็นทางด้านของเจ้าสัวน้อยอย่างฟูแล่มครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของสาลิกาดงนิวคาสเซิลนะครับคู่นี้เจอกันมา10นัดหลัง ฟูแล่มชนะได้2นัดนะครับเสมอไป2ที่เหลือนิวคาสเซิลชนะได้ถึง6นัดนะครับแล้วก็นัดล่าสุดเล่น FA ครับนิวคาสเซิลบุกมาเยือนชนะไป2-0ครับก่อนหน้านั้นเล่นในบ้านของนิวคาสเซิล2นัดนะครับชนะเกม0มาทั้ง2นัดเลยนะครับ ช่วงหลังเนี่ยฟูแล่มแพ้ทางนิวคาสเซิลเยอะมากนะครับ ผลงานของฟูแล่มครับนัดล่าสุดไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์โดนถล่มไป 3-1 ครับก่อนหน้านั้นไปเยือนเชฟฟิลด์หยิบมาได้แค่คะแนนเดียวนะครับเสมอไป 3-3 ในบ้านเนี่ยชนะมา2นัดติดนะครับชนะสเปอร์กับไบรตันนะครับ 3-0 ทั้ง2นัดเลยทางด้านของนิวคาสเซิลครับ ก็ยังลุ่มๆดอนๆอยู่นะครับนัดล่าสุดทำได้แค่เสมอกับเอเวอร์ตันไป1-1โดนตามตีเสมอท้ายเกมนะครับนัดนั้นก็เรียกได้ว่า เรือร่มกันทีเดียวนะครับก่อนหน้านั้นชนะเวสต์แฮมไป 4-3 ครับพลิกชนะนะครับกองหลังช่วงนี้ค่อนข้างที่จะเปราะนะครับเกมเยือน2นัดล่าสุดแพ้รวดนะครับแพ้แมนซิตี้แพ้เชลซีครับ6นัดหลังสถิติชนะ2เสมอ2แพ้ไป2ครับ วันนี้เนี่ยผู้เล่นทางด้านของเจ้าบ้านครับเต็มทีมมากกว่านะครับฟูแล่ม นิวคาสเซิลขาดตัวหลักหลายคนครับไม่ว่าจะเป็นคาราวิลสันนะครับ อามิลอนรวมถึงทางด้านของทิปเปียนะครับบอตแมนเจ็บหมดเลยนะครับ วันนี้ต้องมาดูว่าจะจัดทัพลงยังไงนิวคาสเซิลในตารางอยู่อันดับ8นะครับมี 44 คะแนนทางด้านของฟูแล่มอันดับ 13 ครับมี 39 คะแนนครับคะแนนก็ห่างกันไม่เยอะนะครับอันดับห่างกัน 5-6 อันดับเนี่ยแต่คะแนนเนี่ยห่างกันแค่ 5 คะแนนเท่านั้นนะครับคู่นี้ราคาที่เปิดมาเป็นทางด้านของเจ้าบ้านอย่างฟูแล่มเปิดต่อมาเลยนะครับสภาพทีมพร้อมกว่าเล่นในบ้านด้วยนะครับแล้วก็เล่นดีด้วยเวลาอยู่ในบ้านนะครับแต่นัดนี้เหล่าร้อยหลาก็ยังมองว่าขอกินหูสักข้างก็ยังดีครับให้เอารองที่นิวคาสเซิลครับราคาปอน้ำขาวๆสวยๆครับเกือบ-10เลยครับราคาค่าน้ำสวยๆแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับไปต่อกันอีกหนึ่งคู่ครับลูตันทาวน์วันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของบอร์นมัธนะครับ คู่นี้เจอกันมานัดล่าสุดบอร์นมัธในบ้านนะครับเอาชนะลูตันไป4-3มีถึง7ประตูนะครับก่อนหน้านั้นในลีกแชมเปี้ยนชิพที่เจอกันเนี่ยยิงไม่ต่ำกว่า3ลูกครับเวลาเจอกันช่วงนี้เนี่ยยิงกันเยอะพอสมควรครับคู่นี้ ลูตันเอาชนะได้ในบ้านนะครับ3-2นัดล่าสุดที่เล่นในบ้านของลูตันในลีกแชมเปี้ยนชิพนะครับ10นัดหลังเจอกันลูตันชนะไป2ครับเสมอไป3ที่เหลือบอร์นมัธชนะไปถึง5นัดนะครับ เล่นกันมาเจอกันมาตั้งแต่นู่นเลยครับ ลีกดิวิชั่น1ดิวิชั่น2แชมเปี้ยนชิพโอ้เจอกันมาตลอดครับนัดนี้เจอกันในพรีเมียร์ลีกอีกหนึ่งรอบครับสถานการณ์ของลูตันครับผลงานไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่2นัดล่าสุดเจอทีมจากลอนดอนเนี่ยแพ้ไป2นัดนะครับแพ้อาร์เซนอล 2-0 แพ้สเปอร์ 2-1 นะครับก่อนหน้านั้นหยิบคะแนนจากนอตติงแฮมฟอเรสต์มาได้1คะแนนนะครับเสมอในบ้าน1-1 6นัดหลังครับยังไม่ชนะใครเสมอ2แพ้ไปถึง4นัดนะครับมาดูผลงานของฝั่งทีมเยือนกันบ้างครับบอร์นมัธครับดีวันดีคืนเลยนะครับชนะมา3นัดติดแล้วแต่ชนะในบ้านนะครับ เกมเยือนนัดล่าสุดก็เอาชนะเบิร์นสลีย์มาได้ครับท้ายตารางเนี่ยบอร์นมัธเก็บกินเรียบครับ6นัดหลังชนะถึง4นัดครับเสมอไป2ยังไม่แพ้ใครนะครับเดือนมีนาเนี่ยไม่แพ้เลยนะครับสำหรับบอร์นมัธถือว่าสถิติดีมากนะครับอันดับล่างกว่าบอร์นมัธเก็บมาเรียบครับทางด้านของลูตันครับตัวเจ็บก็ยังอยู่กันอีกเพียบครับ วันนี้เนี่ยโหสำรองแทบจะไม่มีจะลงแล้วนะครับทางด้านของบอร์นมัธถือว่าขุมกำลังดูดีกว่านะครับได้ตัวเจ็บกลับมาหลายคนขาดแค่เฟเดริกคนเดียวกองหลังนะครับที่ยังเจ็บอยู่ตารางคะแนนครับบอร์นมัธอยู่อันดับที่12นะครับ41คะแนนก็ถือว่าลอยตัวครับทางด้านของลูตันทาวน์ยังต้องหนีตายอยู่ถ้านัดนี้เก็บ3แต้มได้ในบ้านนะครับคะแนนก็จะเท่ากับทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับแล้วก็ตามหลังเอเวอร์ตันอยู่แค่คะแนนเดียวเท่านั้นนะครับยังมีโอกาสนะครับที่จะหนีตกชั้นได้อยู่นะครับสำหรับลูตันทาวน์คู่นี้ราคาที่เปิดมาครับเป็นทางด้านของบอร์นมัธนะครับเปิดต่อมาที่ครึ่งลูกน้ำ-10นะครับ-10 นิดๆเท่านั้นแต่ทางด้านของลูตันเนี่ยน้ำเกือบเต็มครับสกอร์สูง3ลูกควบ3ลูกครึ่งไกลอีกแล้วนะครับสำหรับแฮนดิแคปสูงคู่นี้ยังมองว่าบอร์นมัธครับน่าจะ ไม่แพ้ครับลุ้นเบียดชนะครับให้ต่อที่บอร์นมัธครับราคา ครึ่งลูกครับน้ำ-10สวยๆครับไปต่อกันอีกหนึ่งคู่นะครับเป็นทางด้านของเอเวอร์ตันครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของเบิร์นสลีย์ทีมรองบ๊วยนะครับคู่นี้เจอกันมา2นัดล่าสุดเอเวอร์ตันชนะได้นะครับ ทั้งไปและกลับเลยนัดล่าสุดเล่นบ้านเบิร์นสลีย์เอเวอร์ตันชนะไป 2-0 ก่อนหน้านั้นเอเวอร์ตันชนะได้ในลีกคัพนะครับในบ้านเนี่ย3-0เลย10นัดหลังเจอกันเอเวอร์ตันชนะไปถึง6นัดครับเสมอกัน1นัดเบิร์นสลีย์ชนะได้3นัดนะครับเกมเยือนเบิร์นลี่มาเยือนเคยมาชนะได้1ครั้งนะครับ2-1ผลงานของเจ้าบ้านก่อนนะครับช่วงนี้ทอฟฟี่ เป็นของอร่อยของคนอื่นไปแล้วนะครับ นัดล่าสุดครับยังแก้ตัวมาได้นะครับหยิบคะแนนจากนิวคาสเซิลมาได้1-1นะครับหยิบมาได้1คะแนนก่อนหน้านั้นเกมเยือน2นัดแพ้บอร์นมัธแพ้แมนยูครับในบ้านนัดล่าสุดก็แพ้ให้กับเวสต์แฮมไป1-3เลยนะครับยังไม่ชนะใครใน6นัดหลังทางด้านของเบิร์นสลีย์นะครับผลงาน มีชนะ บ้างนะครับในบ้านเนี่ยปลอบใจที่ชนะเบรนท์ฟอร์ดไป2-1ครับ2นัดล่าสุดทำผลงานได้ดีนะครับ เสมอกับเชลซีได้นะครับถึงแม้ว่าจะเหลือ10คนก็ตามนะครับไล่ตามตีเสมอได้นัดล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านเสมอกับวูฟไป1-1นะครับผู้เล่นวันนี้ทางด้านของเจ้าบ้านเอเวอร์ตันครับยังอยู่กันครบนะครับ เบิร์นสลีย์ขาดตัวหลักไป 2-3 คนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนาธานเลสมอนนะครับอารอนเลมซี่นะครับกองหลังอย่างทางด้านของเบเยอร์นะครับที่ยังเจ็บอยู่นะครับตารางคะแนนครับเอเวอร์ตันอยู่อันดับที่16วันนี้จำเป็นต้องมี3แต้มนะครับเพื่อที่จะฉีกหนีทางด้านของโซนตกชั้นนะครับเบิร์นสลีย์ ยังมีโอกาสอยู่ครับถึงแม้ว่าจะตามห่างๆนะครับห่างจากนอตติงแฮมฟอเรสต์ถึง6คะแนนนะครับมีแค่19คะแนนอยู่อันดับที่19นะครับคู่นี้ราคาที่เปิดมาเป็นทางด้านของเอเวอร์ตันนะครับเปิดต่อมาที่ครึ่งควบลูกครับน้ำเกือบ-10เลย 0.88 สกอร์สูงอยู่ที่2ลูกครึ่งควบ3ครับคู่นี้สกอร์สูงน่าติดปลายนวมกันไว้ก็ดีนะครับ2ลูกครึ่งน้ำขาวสวยมากนะครับราคารองขยับขึ้นนะครับเม็ดเต็มน้ำล้นๆทางด้านของเบิร์นสลีย์น้ำบวก10คู่นี้ยังมองว่าท็อฟฟี่ครับวันนี้เจอเบิร์นสลีย์นาทีนี้ต้องเอาแล้วนะครับถ้าได้แค่1คะแนนถือว่าเสียหายนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้ต่อที่เอเวอร์ตันครับท็อฟฟี่วันนี้มีดีแน่นอนครับราคาครึ่งควบลูกน้ำ-10สวยๆครับไปปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายนะครับเป็นคู่ VIP ทีเด็ดของเราด้วยนะครับไบรตันครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของอาร์เซนอลนะครับ คู่นี้เจอกันมา10นัดหลังเนี่ย เป็นทางด้านของไบรตันนะครับทำผลงานได้ดีกว่าครับชนะได้5นัดเสมอกันไป1นัดอาร์เซนอลทำเงินชนะไปได้แค่4นัดเท่านั้นนะครับแต่นัดล่าสุดครับอาร์เซนอลเปิดบ้านชนะไป 2-0 นะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยบ้านใครคนนั้นแพ้นะครับไบรตันมาเยือนอาร์เซนอลชนะได้ 3-0 อาร์เซนอลมาเยือนไบรตันนัดล่าสุดอาร์เซนอลชนะไปถึง4-2นะครับคู่นี้สกอร์สูงน่าจะมันแน่นอนเกมเปิดแน่นอนครับสำหรับคู่นี้อาร์เซนอลจำเป็นต้องมี3แต้มนะครับทางด้านของไบรตัน ก็ยังต้องใช้แต้มอยู่นะครับผลงานของไบรตันนัดล่าสุดเสมอเบรนท์ฟอร์ดนะครับ 0-0 ไปเยือนลิเวอร์พูลแพ้ 2-1 นะครับในบ้านชนะมา 2 นัดติดนะครับชนะโรม่าในยูโรป้านะครับแล้วก็ชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์1-0 นะครับในพรีเมียร์ลีก ผลงานค่อนข้างที่จะดีในบ้านนะครับแต่เกมเยือน ยังต้องตามหาอยู่นะครับสำหรับไบรตันมาดูทางด้านของอาร์เซนอลบ้างครับ6นัดหลัง ยังไม่แพ้ใครนะครับชนะไป5นัดเสมอ1นะครับนัดล่าสุดเอาชนะลูตันไปแบบสบายเท้าครับ2-0นะครับก่อนหน้านั้นเสมอแมนซิตี้ 0-0 ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับชนะปอร์โต้ใน90 นาทีนะครับ 1-0 แต่2นัดรวมกันเนี่ย เช้ากันนะครับต่อเวลาพิเศษก็ยังเท่ากันอยู่แล้วก็เอาชนะจุดโทษปอร์โต้เข้ารอบยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไปได้สำหรับทางด้านของอาร์เซนอลนะครับที่เหลือยังเก็บได้เรียบครับชนะเยอะสุดเนี่ยชนะเชฟฟิลด์นะครับ6-0เลยทีเดียวเกมเยือนด้วยนะครับ โปรแกรมของอาร์เซนอลครับนัดหน้าครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกต้องเจอกับบาเยิร์นมิวนิกครับหลังจากนั้นเปิดบ้านรับแอสตันวิลล่านะครับโอ้โหเรียกกันว่า แฟนหงเนี่ยรอเลยนะครับ โปรแกรมหนักๆทั้งนั้นนะครับสำหรับทางด้านของปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับ เตะแชมเปี้ยนส์ลีกกับบาเยิร์นมิวนิกครับพรีเมียร์ลีกเนี่ย3นัด หลังจากนี้ก็คือเจอแอสตันวิลล่าไปเยือนวูฟเจอเชลซีนะครับ หนักๆทั้งนั้นเลยนะครับผู้เล่นวันนี้ครับทางด้านของเจ้าบ้านครับยังไม่มีมิตุมะนะครับรวมถึงโจเปโดด้วย แดนกลางขาดชอลลี่มาร์สครับเจมส์มิลเนอร์นะครับ อาร์เซนอลมาเต็มทีมครับวันนี้นะครับตารางคะแนนอัปเดตกันนิดนึงนะครับหลังจากที่ลิเวอร์พูลขึ้นนำเป็นจ่าฝูงห่างจากอาร์เซนอล2แต้มนะครับวันนี้อาร์เซนอลเตะก่อนถ้าชนะขยับขึ้นเป็นจ่าฝูงก่อนเลยนะครับด้านของแมนซิตี้ก็ตามมาติดๆเลยนะครับ มันแน่นอนครับ3ทีมลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ใครพลาดเนี่ยโอ้โหร่วงเลยนะครับ คู่นี้ราคาที่เปิดมาครับเป็นทางด้านของอาร์เซนอลครับเปิดต่อมาเม็ดเต็มน้ำเต็มนะครับทางด้านของไบรตันรองที่น้ำขาวสกอร์สูง2ครึ่งควบ3น้ำขาวครับคู่นี้สกอร์สูงน่าติดปลายนวมไว้ด้วยนะครับแต่สำหรับทางด้านของทีเด็ดคู่นี้เหล่าร้อยหลายังต้องขอวิเคราะห์กันอีกสักนิดหนึ่งละกันนะครับเดี๋ยวให้เป็น VIP ใน บ้านเขียวดีกว่านะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนอยากรู้ว่าคู่นี้เหล่าร้อยหลาจะไปทางไหนเนี่ย สามารถสอบถามกันมาได้ที่บ้านเขียวของเราครับ @100RA นะครับมาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะครับเหล่าร้อยหลานะครับมีทั้งบอลเต็งบอลสเต็ปนะครับ ให้ ทุกวันนะครับสำหรับวันนี้ครับ ก็ต้องฝากไว้ก่อนนะครับสำหรับคู่นี้มาตามกันได้นะครับสอบถามกันมาได้เลยในบ้านเขียวของเรารวมถึงทางด้านของกิจกรรมของเราด้วยครับคู่นี้นะครับ ว่าจะ จบที่สกอร์เท่าไหร่ครับสามารถทายผลกันมาได้นะครับว่าทางด้านของไบรตันกับอาร์เซนอลครับจะยิงกันถึงขนาดไหนนะครับคอมเมนต์กันมาด้านล่างครับแคปหน้าจอส่งหลักฐานกันมาได้ที่ @100RA นะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นใครทายถูกครับรับไปเลยครับ300 บาทแบบเต็มๆนะครับสำหรับสมาชิกของเหลาร้อยหลาใครยังไม่ได้เป็นสมาชิกถ้าทายถูกรับแค่100 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้ครับดูบอลกันให้สนุกครับพรุ่งนี้ตื่นมารับตังค์ครับสวัสดีครับ